สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ครับ วันนี้พามาอัปเดต มาชวนรดน้ำทุเรียนกันครับผม ทุเรียนต้นนี้ ชะนีครับผม ชะนีบ้านเนิน เดี๋ยวนะ ชะนีบ้านเนิน มียอดแล้วนะครับ แตกยอดครั้งแรกแล้วนะครับผม ชะนีบ้านเนิน มีมะละกอเป็นพี่เลี้ยงครับมะละกอก็ กำลังจะออกดอกแล้วครับผม ออกดอกแล้วครับผมสวยงามมาก ดูครับ สวยจริงๆครับ รดน้ำไปด้วย ชมความงามของมะละกอพี่เลี้ยงกับ ชะนีบ้านเนินครับผม ชะนีผมมีอยู่สองต้นนะครับผม มีสองต้น ต้นนี้คือต้นที่สอง ต้นนี้คือต้นที่สอง ต้นแรกก็ ไซส์เดียวกันนี่แหละครับผม แตกยอดไปชุดหนึ่งแล้วครับ ต้นแรก สวยงาม คิดว่าจะได้กินแน่ครับชะนี เขาบอกชะนีไข่ไม่รู้ไข่จริงหรือเปล่าครับ ชะนีเขาว่าติดลูกง่ายนะครับ ติดลูกแล้วไม่ค่อยร่วงเหมือนหมอนทอง เขาว่ามานะครับผมเขาว่ามาอย่างนั้น ช่วงนี้แรงแล้วครับหนาว ที่ สวนนี่ เมื่อคืนนี้ ยี่สิบองศานะครับช่วง ตีสี่ตีห้า นะครับ หกโมงเช้ายังยี่สิบเอ็ดองศาอยู่ฮะ ถือว่าหนาวดีครับ ถือว่าอากาศใช้ได้เลย หนาวๆอย่างนี้สักสี่สห้าวันหรือสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เป็นผลดีกับ มะยงชิดครับ มะยงชิด มะปราง นะครับ มะยงชิดมะปรางลิ้นจี่ แล้วก็ลำไยฮะ ที่ว่า เป็น ผลไม้ทางเหนือนะครับ หรือว่าชอบอากาศหนาวครับผม ถ้าอากาศหนาวนี่อย่างมะยงชิดนี่ดอกเต็มต้นเลยครับ ถ้าอากาศไม่หนาวนี่ก็ดูแต่ใบครับ ลิ้นจี่ก็จะออกดอกดีครับผม ลิ้นจี่ผมมีอยู่หนึ่งต้นปลูกเมล็ดครับ แม่ก็ปลูกไว้ให้ฮะ หรือต้องรักษาไว้ฮะ ยังไม่ได้กินลูกเลยครับเคยออกดอกสองปี แต่ก็ร่วงหมดครับผม มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ หนาวมากๆดอกเต็มต้นเลย แต่เวลาลูกเท่า ไม่ขีดหัวไม่ขีด กลับร่วงหมดไม่รู้เป็นอะไร นะครับ โอเคครับ มารดน้ำมาชมมาคุยกันครับผม รดน้ำเพลิดเพลินไปนะครับ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวครับ รดจากสปริงเกอร์ก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับผมประหยัดเวลาไม่ต้องมาเดินอย่างนี้นะครับ รดอย่างนี้ก็เป็นการเออ ได้ออกกำลังกายไปในตัวแล้วก็มาดูความเปลี่ยนแปลงว่า ทุเรียนเรามีหนอนมีแมลง มีอะไรรบกวนหรือไม่นะครับผม ชะนี ชะนีเคยปลูกมาสองต้นแล้วนะครับผม สองต้นที่ตายไปครับก่อนหน้านี้ ตายไปสองต้นแล้วฮะ ไม่สำเร็จเจอช่วงแล้งแล้วเราไม่ค่อยอยู่บ้านก็จบ นะครับ แต่ดูอันนี้แล้ว สมบูรณ์ที่สุดนะครับ สองต้นที่ปลูกมานี่สมบูรณ์ที่สุดแล้วครับผม โอเคครับผม พา เพื่อนๆมา เดินออกกำลังกายชมนกชมไม้ชม ต้นไม้ที่เราปลูกนะครับ ความสุขล้วนๆนะครับผมความสุขล้วนๆได้ออกกำลังกายด้วยครับดูว่า ฝนก็ยังไม่หมดทีเดียวเพิ่งหมดฝนไม่นานก็ พื้นที่ก็ยังเขียวอยู่ฮะ พื้นที่ก็ยังเขียวอยู่หญ้า หญ้ามาเลยก็ดีหน่อยครับแต่ถ้าไม่หญ้านวลน้อยนู่นก็ กำจัดหญ้าครับหญ้านวลน้อย รากเยอะมาก โอเคครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ครับผม สนุกสนุกครับพามาออกกำลังกายดู ต้นไม้ การเปลี่ยนแปลงนะครับผม ชะนีน้อยชะนีน้อยบ้านเนิน รักนะจุ๊บจุ๊บ โอเคครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ My Chuang D D.